I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะก็อยู่กับ channel ไซโค้งของเราวันนี้นะครับ channel ที่ตอบโจทย์คอบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับวันนี้อยู่กับโกเหมือนอีกเช่นเคยนะกับทีเด็ดบอลบอลสเต็ปสูงต่ำวันนี้ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเองวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะก็จะอยู่ในช่วงทางด้านของศึกบอลโลกนั่นเองนะครับ ในศึกแรกก็เป็นทางของบอลโลกโซนยุโรปนะบอลโลกโซนอเมริกาใต้แล้วก็บอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของศึกกระชับมิตรทีมชาติด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้น3คู่นี้โกก็คัดมาให้กันเน้นๆเหมือนเช่นเคยนะฮะก็ในส่วนของคู่แรกนั้นเป็นทางด้าน ศึกบอลโลก 2006 นะฮะรอบคัดเลือกโซนเอเชีย อิหร่านจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับแล้วก็คู่ที่2เราเป็นทางด้านของศึกบอลโลกโซนยุโรปนะฮะก็เป็นทางด้านยิบรอลตาร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของสาธารณเช็กนะฮะและคู่สุดท้ายของเราก็เป็นทางด้าน บอลโลกโซนอเมริกาใต้นั่นเองนะฮะโบลิเวียเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอุรุกวัยนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่า3คู่นี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวโกนะฮะก็เพียงแค่ add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่าภายในทางด้านของกลุ่มสมาชิกในครอบครัวนั้นไม่ต้องคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลานะฮะเพราะว่าโกจะเป็นคนคิดวิเคราะห์ให้รวมไปถึงทางด้านของตัวเต็งตัวเน้นแล้วก็ตัวคู่ VP ด้วยเช่นกันฉะนั้น ท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามโกได้เลยนะครับ และสำหรับนี้3คู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้มีคู่ใดบ้างนะที่จะเกิดสกอร์สูงต่ำนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของคู่แรกนะฮะก็เป็นทางด้านของอิหร่านนะทีมอันดับ1ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของทีมอันดับ2ของตารางอย่างอุซเบกิสถานนั่นเองนะก็อยู่ในกลุ่ม A นะสำหรับคู่นี้ เจ้าบ้านเองตอนนี้ก็มีอยู่19คะแนนนะส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างอุซเบกิสถานก็มี16แต้มนั่นเองนะครับฟอร์มผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ากุนซืออย่างอามีกาเลนอยนั้นก็พวกเขาเองก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บสำหรับในเกมวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าน่าจะจัด key man หลักๆเลยนะก็จะมีด้านของ อาลีเลซานจาบัสบักนะฮะเมดี้กายดีแล้วก็โมฮัมเหม็ดโมเฮบี้เป็นสามประสานแนวรุกนะฮะส่วนด้านของแดนกลางเองนะฮะก็จะเป็นด้านของซาดาอานุสนะที่จะทำหน้าที่คอย support ในแดนกลางนั่นเองนะครับ ในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างอุซเบกิสถานนะฮะก็แน่นอนว่าวันนี้ไม่มีในปัญหาเรื่องของตัวเล่นที่บาดเจ็บด้วยเช่นกันนะฮะก็กุซืออย่างชเรโกคาตาเนสก็น่าจะส่ง key man หลักๆเลยนะที่เราจะได้เห็นวันนี้ก็จะเป็นด้านของอับซูคอดีคูซานอฟนะเป็น key man ในแนวรับนะส่วนด้านของอัสบับเบกไฟซูลาเยฟกับทางด้านของจาโรดูริสมาชาริบอฟนะก็น่าจะขึ้นทำเกมรุกนะสนับสนุนด้านของเอลดอร์ชมูรูดอฟหัวหอกจากโรม่าเองที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับคู่นี้แน่นอนนะฮะก็ต้องมองภาพรวมแล้วอิหร่านก็กำลังมั่นใจอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าหลังจากเขานั้น4เกมที่ผ่านมาก็เก็บชัยชนะและก็รั้งจ่าฝูงในสายนี้ด้วยเช่นกันนะกับการเจอกันครั้งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะเพราะว่าทั้งคู่นั้นก็ถือว่าเป็น ทีมที่ฟอร์มดีที่สุดนะที่พบกันเองซึ่งในมุมมองของโกเองต้องบอกว่าอิหร่านนั้นพวกเขาก็ถือว่าเก็บชัยชนะ ที่ทำให้สถานการณ์ลอยตัวทันทีในการเข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับ ในส่วนนั้นของอุซเบกิสถานเองนะฮะน่าจะต้องสู้สุดตัวแล้วนะแล้วก็หวังเก็บผลเสมอให้ได้เป็นอย่างน้อยนะแถมผลงานอยู่ในช่วง top form กับการชนะ3เกมรวดในรายการนี้ด้วยเช่นกันฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกเลยว่าไม่แปลกนะที่กำแพงจะเปิดมาในทางฝั่งของเจ้าบ้านเปิดที่กำแพงครึ่งครบลูกแต่ว่าณปัจจุบันต้องบอกว่ามีการไหลลงอยู่ที่กำแพงครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับในส่วนนั้นของกำแพงผู้เสมอวันนี้เปิดอยู่ที่ 3.40 นะณปัจจุบันก็มีการไหลลงอยู่ที่ 2.99 นะส่วนอีกหนึ่งค่ายเปิดอยู่ที่ 3.40 ณปัจจุบันก็ไหลลงอยู่ที่ 3.00 นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของ กำแพงสูงวันนี้เปิดมาสูงลิบเลยนะเปิดที่ 1.25 นะปัจจุบันก็ไหลขึ้นไปอยู่ที่ 1.37 นั่นเองนะส่วนทางด้านของกำแพงต่ำวันนี้เปิดอยู่ที่ 0.57 นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ 0.53 ก็ถือว่าคู่นี้ต้องมองภาพรวมแล้วนะฮะต้องบอกว่า มีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้เพราะว่าทางด้านของกำแพงต่ำวันนี้ถือว่าเปิดมาได้ตรงตามสูตรตาม rate ของโกเลยนะฉะนั้นคู่นี้โกขอเชียร์ว่ามีโอกาสนะฮะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้ ไม่น่าเกิน2ประตูนะครับ และสำหรับส่วนของคู่ที่2ของเรานะฮะก็เป็นทางด้านของโซน L นั่นเองนะฮะก็ทีมอันดับที่5ของตารางอย่างจิบรัลตาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของทีมอันดับ2อย่างเช็คนั่นเองนะครับ ฟอร์มผลงานล่าสุดแน่นอนว่าเจ้าบ้านเองก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะก็เกมนี้ก็จะได้เห็นนะฮะก็ทางด้าน key man หลักๆเลยก็มีทีเจเดบานะคุมกลางกับทางด้านของเจมส์แกลลอนนะแล้วก็มีด้านของอายุสเอลฮามิดีนะปักหลักในแดนหน้าลงลาสกอร์ในเกมนี้นะครับ ในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างสาธารณเช็คเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าล่าสุดเพิ่งจะเฉือนเอาชนะทางด้านของหมู่เกาะแฟโรมานะฮะก็คือทางด้านของ โตมาฮูเรสนะฮะเซนเตอร์แบ็กตัวหลักเลยที่เจอเปลี่ยนออกนาทีที่ 23 คาดการณ์ว่าเกมนี้นะฮะดาวิดซิมาเองน่าจะลงมาทำหน้าที่แทนนั่นเองนะครับที่เหลือก็ตัวผู้เล่นชุดเดิมๆนะ key man หลักๆวันนี้ก็จะมีหน้าของโตมาโซรี่นะฮะ แล้วก็พาทิกซิกที่ล่าสุดเจ้าตัวก็กดไป 2 สกอร์แล้วนะครับแล้วก็มีหน้าของโตมาซูเชกนะคุมแดนกลางกับลูก้าเซิร์ฟนะที่จะทำหน้าที่ร่วมกันลงลาสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นสำหรับคู่นี้เองนะฮะก็ต้องบอกว่าเช็คเหนือกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะล่าสุดเองก็เพิ่งเอาชนะทางด้านของมุเกาะไฟโรมาด้วยนะฮะแล้วก็ไม่แพ้ใครมายาวนานถึง 6 นัดติดต่อกันแล้วก็เก็บชนะถึง 4 เกมด้วยกันนะครับ วันนี้มองภาพรวมนะฮะต้องบอกว่าเป็นการ ออกไปเยือนทางด้านของทีมเล็กนะก็อย่างยิปซันต้าเองก็ล่าสุดก็ต้องบอกว่าเพิ่งจะพ่ายคาบ้านมานะฮะแล้วก็ฟอร์มถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคู่นี้ไม่แปลกนะที่กำแพงนั้นจะเปิดมาทางฝั่งของเช็คเปิดอยู่ที่กำแพง3ลูก3ลูกครึ่งนั่นเองนะโอ้โหต้องบอกเปิดมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะส่วนนั้นของแพงผู้เสมอเปิดอยู่ที่1900นะปัจจุบันไหลลงที่ 16.00 นั่นเองอีกหนึ่งค่ายเปิดอยู่ที่ 17.00 นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องบอกว่า2ค่ายนี้ก็เห็นตรงกันว่าคู่นี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงด้วยเช่นกันนะฮะและสำหรับส่วนทางด้านของสกอร์สูงเองเปิดอยู่ที่ 0.28 นะปัจจุบันอยู่ที่ 0.28 ส่วนด้านของสกอร์ต่ำเปิดอยู่ที่ 2.40 นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ 2.30 นั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ กงมองภาพรวมแล้วนะถือว่า เช็คเองก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเหนือกว่าเยอะก็มีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์สูงอย่างน้อยก็ 2 หรือ 3 ประตูขึ้นไปนั่นเองนะครับ และสำหรับส่วนของคู่สุดท้ายของเรานะฮะก็เป็นทางด้านของบริเวณเองจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของอุรุกวัยนั่นเองนะฮะวันนี้ฟอร์มผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านเองก็ต้องบอกว่าไม่มีแฮร์รี่วาก้ากับ เฮซอนซูรานะกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ติดอยู่ในทีมชาติที่ลงเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบนี้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้น11ตัวจริงตัวนี้ก็คาดการณ์ว่า key man หลักๆเลยนะฮะก็จะมีเกมรุกนำทีมโดยด้านของมิสเกลเทเซลอสนะหัวหอกจากซันโตสแล้วก็แดนกลางก็รามิโรวาก้านะฮะที่จะทำที่ร่วมกันลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับ สำหรับทีมเยือนวันนี้นะฮะก็อย่างอุรุกวัยเองก็คาดการณ์ว่าอาจจะไม่มีด้านของจอร์จิสเดอาร์สกากองกลางนะที่มีการบาดเจ็บนั่นเองนะครับน่าจะเป็นโครัสเดลาครุส เพื่อนร่วมทีมจากฟลาเมงโกเองที่จะมาลงทำหน้าที่แทนนะฮะก็วันนี้ key man หลักๆเลยนะก็จะมี เกมรุกก็เป็นฟาคุนโดเปลริสตี้นะตัวจริงเกมนี้อาจจะต้องเปิดทางให้ไบรอันโรดริเกสกองกลางอาจจะให้นาอีนัสนาเดสแบ็คขวาเกมนี้แล้วก็ขยับมาเล่นแดนกลางแทนที่เดอารัสกาเอตานั่นเองนะฉะนั้นกองหน้าตัวเป้าก็จะเหมือนเดิมนะมัสซิมิเดโนอาราโคนั่นเองที่จะทำหน้าที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้ควบคู่กับทางของดาวินนูเยสด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคู่นี้แน่นอนว่าโบลิเวียเองนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับทางด้านของเปรูมานะฮะที่พวกเขาก็ไปสู้ได้ไม่ถือว่าไม่เก๊เลยทีเดียวนะนอกบ้านโบลิเวียทำผลงานค่อนข้างน่าผิดหวังนะฮะก็พวกเขา7เกมที่ผ่านมาพ่ายไปถึง6เกมด้วยกันเอาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะฝั่งอุรุกวัยเกมล่าสุดเล่นในบ้านพลาดท่าแพ้อาร์เจนตินามาทั้งที่ทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างที่จะสูสีพอสมควรนะโอกาสที่จะ ต้องบอกว่ามีน้อยมากเลยนะที่จะอาจจะแพ้ทางด้านของอาร์เจนตินาแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นก็เป็นทางด้านของอาร์เจนตินาเองที่ถือว่าคมกว่าก็เก็บ3แต้มไปนั่นเองนะ เกมนี้ภาพรวมแล้วนะโกก็มองว่าไม่น่าจะยากสำหรับทางด้านของทีมอย่างอุรุกวัยนะฮะที่ด้วยฟอร์มการเล่นแล้วก็ด้วยชื่อชั้นของตัวเล่นเองที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าฉะนั้นคู่นี้กำแพงนั้นก็เปิดอยู่ที่กำแพงปปเท่านั้นเองนะครับในส่วนนั้นของกำแพงผู้เสมอเปิดที่ 3.35 นะปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ 3.30 นะอีกหนึ่งค่ายเปิดอยู่ที่ 3.30 นะฮะก็ถือว่าไม่มีความเห็นตรงกันที่คู่นี้จะเกิดสกอร์สูงเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนนั้นของสกอร์สูงเองเปิดอยู่ที่ 0.91 และก็มีการไหลขึ้นอยู่ที่ 1.10 ด้วยเช่นกันส่วนนั้นของสกอร์ต่ำวันนี้เราก็จะเห็นว่าเปิดอยู่ที่ 0.83 แต่ว่าณปัจจุบันไหลลงอยู่ที่ 0.65 นั่นเองฉะนั้นคู่นี้มองภาพรวมแล้วโกก็ถือว่าตรงตามสูตรตามเรทที่โกตั้งไว้เลยมีโอกาสนะที่จะเกิดสกอร์ต่ำในเกมนี้ก็ต้องบอกว่าไม่น่าเกิน2สกอร์นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามก็ฝากกันด้วยนะ3คู่นี้คัดมาให้กันเน้นๆไม่เช่นเคยนะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการมากกว่า3คู่ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามโกได้เลยนะฮะก็โกพร้อมที่จะให้ข้อมูลตลอดทั้ง24ชั่วโมงเลยฉะนั้นก็ฝากกันด้วยนะครับส่วนนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโค้งแล้วก็โกอามเองได้ทำงานกันต่อด้วยสำหรับนี้ขอกราบขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยลาก่อนสวัสดีครับ